เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ เราจะพาไปรู้วิธีการใช้งานเหรียญ Rock Ridge กันนะครับผม ซึ่งเหรียญ Rock Ridge เนี่ยสามารถเอาไปแลกของได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเอาไปออฟของได้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับเหรียญ Rock Ridge นะครับผมจากคราวที่แล้วใช่ไหมที่เราทำ quest เปิดเมือง quest นู่น quest นี่ quest daily อะไรพวกนี้เราจะได้เหรียญ Rock Ridge มาใช่ไหมครับซึ่งเหรียญพวกนี้นะครับ มันเอาไว้ซื้อของสวมใส่ในเมืองนี้แล้วก็เอาไปออฟได้นะครับผมวิธีการซื้อของนะผมก็มาที่คาฟ้าก่อนคาฟ้าอยู่นี้ใช่ไหมแล้วก็เดินออกมาขวานิดนึงนะครับผมแล้วเดินลงเลยครับผมนี่ครับร้านขายเครื่องมืออะไรพวกนี้นะฮะเมื่อเข้ามานะครับผมก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่สี่ตัวที่ควรรู้จักสามตัวนะครับผมตัวแรกนะครับผมก็คือโฮวาร์ดนะครับผมโฮวาร์ดเนี่ยเป็นตัวที่เอาเหรียญไว้แลกของนะครับผมนี่ฮะ คุยกับเขาเลยนะครับผมเขาก็จะมีของให้แลกนะผมตามนี้เลยนะฮะ ก็จะมีอันแรกเนี่ยเป็น Vigilante Suit นะครับผมเป็นชุดของ เอส ซี สาย Tangle Shot นะครับเพิ่ม damage เพิ่ม damage skill Tangle Shot ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมใส่คู่กับชุด Vigilante Vigilante ทั้งชุดเนี่ยจะได้ Double Strafe แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญชุดนี้ออฟได้สามช่องนะครับผมต้องบอกกันเลยว่าของสวมใส่เมือง Rock Ridge มันออฟได้นะครับผมเช่นพวกเสื้ออะไรพวกนี้จะออฟได้สามช่องแต่ถ้าเป็นเครื่องประดับเนี่ยออฟได้สองช่องนะครับแล้วก็จะมีออฟดีๆด้วยเช่น Expert Archer เอ พี ดี Critical อะไรพวกนี้นะครับผมดีมากๆเลยฮะอ่านี่คือชุดแรก Vigilante นะครับไม่มีสล็อตนะแต่ออฟได้สามอันนะครับผมซึ่ง Vigilante หนึ่งตัวเนี่ยสามารถใช้เหรียญ Rock Ridge Coin ยี่สิบสี่เหรียญนะครับผมก็เนี่ยแหละฮะทำ quest เปิดหมู่บ้านก็ได้มาสองร้อยแล้วนะครับผมก็เอามาแลกอันนี้เอาไปใช้งานได้นะครับหรือจะเอามาตั้งขายแบบนี้ก็ได้นะเห็นคนเขาขายกันเนี่ยนะครับโอเคอันที่สองนะครับผมเป็น Elemental Robe นะครับผมอันนี้เป็นเสื้อนะครับผมของซอสาย Auto Spell นะครับเพิ่ม เอ พี ดี เพิ่ม M Attack นะฮะ Auto Spell Thunderstorm ได้นะผมใส่ครบเซตกับเซต Elemental นะครับเพิ่ม M Attack ตอนไล่ Lucky Cat นะฮะแล้วก็ Auto Spell Fireball ได้นะครับ ก็ยี่สิบสี่เหรียญเช่นกันนะฮะแล้วก็ Golden Ninja Suit นะครับผมอันนี้เป็นชุดของนินจากายภาพนะครับเมื่อตีบวกเก้านะครับคู่ใน splash แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่คู่กับตัวมีดโมโนคาเกะกับ Golden Scarf จะเพิ่มคู่ใน Explosion อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มของคู่ใน splash อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใส่คู่กับนินจาดาวกระจายฟูมะ Dancing Petal นะครับจะทำให้ตีไกลแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไล่ Swirling Petal หนึ่งวินาทีนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบสี่เหรียญเหมือนกันนะครับสำหรับนินจากายภาพนะฮะแล้วก็ My Worker นะครับผมเป็นของ Mechanic สายคีแต่เอาตรงๆ Mechanic สายคีมันไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับก็เพิ่มคีเพิ่มเพิ่มโจมตีศัตรูต่อทุกประเภทอะไรพวกนี้นะครับผมแต่เอาตรงๆก็ไม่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 น่ามีใครเล่นเนาะ Mechanic สายคีเนี่ยนะครับอ่าอันนี้เป็น Hippie Coat นะครับผมก็ยังใช้ยี่สิบสี่เหรียญเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นของพวก Mittel Wanderer นะครับผมก็ Attack ยี่สิบ ตีบวกเก้าเมื่อโจมตีทางกายภาพระยะใกล้มีโอกาสออกเดินพสตาร์ฟได้นะฮะถ้าใส่ครบเซตนะครับผมระหว่างพวก Hippie Robe หรือกีตาร์นะครับผมแล้วก็ Hippie Feather นะฮะ Attack สามสิบ เอ พี ดี บวกหนึ่ง Crit Damage บวกยี่สิบนะครับผมเป็นสายแปลกๆที่ยังไม่เจอคนเล่นเหมือนกันนะครับก็ยี่สิบสี่เหรียญเช่นกันนะฮะอันนี้ก็เป็น Drifter Cape นะครับผมผ้าคลุมกันไร้ธาตุนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีบวกเจ็ดกันอีกห้าตีบวกเก้ากันอีกห้าผมรวมถ้าตีบวกเก้าได้ก็รวมกันเป็นสามสิบนะฮะ ก็เอาตรงก็ไม่ดีหรอกไปหาการ์ด Deviling ใส่ดีกว่านะครับแถมใช้เหรียญตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับไม่คุ้มเลยนะฮะอ่ะ Spur Boots นะครับผมเพิ่ม Max เอส พี นะครับอ่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเจ็ดเพิ่มอีกห้านะผมบวกเก้าเพิ่มอีกห้านะครับแล้วก็บวกเก้าเนี่ยจะทำให้วิ่งเร็วด้วยนะครับผมอันนี้ก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเหมือนกันนะครับอันนี้ครับผมขวดเหล้านะครับผมใช้หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะครับผมจะเพิ่มโอกาส stun ทีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มเยอะแค่ไหนนะฮะแล้วอันนี้มีสามสล็อตด้วยนะถ้าแลกออกมาจะมีสามสล็อตนะครับมีชาวซูเปอร์โนวิดเขาไปลองแลกออกมาแล้วนะฮะ Attack ค่อนข้างสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่อนข้างสูงแต่ว่าหาโอกาสใช้ยากนะครับอ่าแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงครับผม Elder Staff นะครับผม Attack M Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Heal แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเจ็ด Heal แรงขึ้นอีกห้านะผมบวกเก้า Heal แรงขึ้นอีกสิบเปอร์นะฮะก็เป็นไม้เท้าสำหรับ heal เลยรู้สึกอันนี้จะมีสามสล็อตด้วยนะแต่ใช้ถึงสามร้อยเหรียญนะครับผมใช้เยอะมากนะฮะโฮเวิร์ดผ่านไปใช่ไหมครับเป็นตัวแลกเหรียญ Rock Ridge Coin นะครับผมลงมาด้านล่างนะครับผม Affable Lady ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ขายของเลยคือขายเลยนะ มาถึงเนี่ยเลือกต้องการนะครับผมเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับถ้าเสื้อผ้าเนี่ยก็ชิ้นละสามล้าน Zeny นะฮะ มันจะมีอยู่สามชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะมี Elemental Cape นะครับผมก็คืออันนี้นะฮะผ้าคลุมของ Sorcerer Auto Spell นะฮะ ก็การไล่ธาตุสิบเปอร์ฟรีบวกสิบเนาะทุกๆสามอัปเกรดได้ฟรีบวกห้าตีบวกเก้าได้ เอ พี ดี บวกอีกห้าเปอร์นะครับ แล้วก็จะออฟได้สามอันนะฮะก็อันละสามล้านนะผม ดี ซี ไม่ได้ด้วยนะฮะอันที่สองนะผม Golden Scarf นะครับผมเป็นผ้าคลุมของนินจากายนะครับเมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดตีไกลแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดถึงบวกเก้าตีไกลแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็สามล้าน Zeny นะครับออฟได้สามช่องนะฮะอันต่อมานะผม My Worker Backpack นะครับผม เอ พี ดี เพิ่มห้าเปอร์นะผมทุกๆสองอัปเกรด เอ พี ดี เพิ่มอีกหนึ่งเปอร์นะครับตีบวกเก้าได้ Attack อีกยี่สิบนะครับก็เป็นของ Mechanic นะครับผมนั่นแหละ Mechanic สายคีนะครับผมมีคนเล่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะเครื่องประดับเนี่ยจะขายอันละล้านห้านะครับผมโดยจะมีสองอันก็คือ Vigilante Bat กับตัว Hippie Feather นะครับ Vigilante Bat เนี่ยก็จะเพิ่มฟรีบวกสิบแล้วก็ตีของธนูแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Shadow Shade นะครับอันนี้ออฟได้สองช่องนะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะฮะ Hippie Feather นะครับผมคีบวกห้าฟรีบวกห้านะครับผมใส่ได้ Mistel Wanderer นะครับก็ออฟได้สองสล็อตเช่นกันนะครับอ่าอันนี้คือหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมต่อมานะครับผม ตัวออฟนะครับผมเดี๋ยวผมไป แลกมาก่อนนะครับว่าจะเล่นนินจากายอยู่นะครับ เดี๋ยวแลก Golden มาก่อน Golden Ninja Suit ยี่สิบสี่เหรียญนะครับผมปุ๊บเห็นไหมแลกง่ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Enchant อุปกรณ์นะครับผมโดยการ Enchant เนี่ยจะเสียเหรียญ Rock Ridge จำนวนสองเหรียญด้วยกันนะครับนี่ฮะใช้สองเหรียญต่อการ Enchant หนึ่งครั้งนะครับผมจำนวนครั้งในการ Enchant เนี่ยจะตามอุปกรณ์นะครับผมเช่นพวกเครื่องประดับจะได้สอง Enchant นะครับผมถ้าเป็นเครื่องป้องกันเช่นชุดเกราะ ผ้าคลุมจะได้สาม enchant นะครับผมแล้วก็ค่า enchant เนี่ยก็สามารถดูได้เลยในเว็บนะครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในนี้ด้วยแล้วกันนะฮะถ้าเป็นพวกเครื่องป้องกันที่มันตีบวกได้นะผมและตีบวกน้อยกว่าเก้าเนี่ยก็จะได้ enchant ระดับหนึ่งก็เช่นพวก Expert Archer หนึ่ง Expert Archer สองอะไรพวกนี้นะผมแต่ถ้าตีบวกเก้าขึ้นไปนะครับก็จะมีโอกาสได้ Expert Archer สาม หรือว่าคีสามอะไรพวกนี้ Expert Archer สี่ ก็ได้นะครับแล้วก็การ enchant เนี่ยสำเร็จเสมอนะครับผมแต่การล้างออฟนะผมล้างออฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะอุปกรณ์พังนะครับถ้าเป็นเครื่องประดับเนี่ยโอกาสพัง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ทั่วไปเช่นเสื้อหรือผ้าคลุมเนี่ยโอกาสพัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการล้าง enchant เนี่ยจะใช้อยู่ที่สองเม็ดนะครับผมแล้วเราต้อง enchant ให้มันเกินสองค่าก่อนถึงจะ reset ได้ด้วยนะฮะอ๋อในการ enchant ต้องไปเอาตัวละครที่ใส่อุปกรณ์นั้นได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเอานินจามาแป๊บหนึ่งในการ enchant นะครับผมเราก็ต้องใส่ของเข้ามาในตัวก่อนนะครับใส่เข้ามาปั๊บใช่ไหมแล้วก็ต้องมีเหรียญ Rock Ridge ในตัวนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็กดคุยนะครับผมทำการ enchant นะครับก็เลือกประเภทนะผมเช่นอ่ะตอนนี้เราจะ enchant Golden Ninja Suit นะฮะก็กดไปนะครับปึ๊บแล้วมันก็จะ enchant เลยนะครับผมได้มาเป็น Critical สามนะฮะแล้วเราก็ใส่อีกทีหนึ่งนะผมเพื่อ enchant นะฮะมันต้อง enchant ให้มันแบบให้เกินสองครั้งถึงจะ reset ได้นะครับผมได้มาเป็น Agi หนึ่งนะฮะ แล้วก็ enchant อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทีละสองเม็ดสองเม็ดเข้าไปนะฮะ Strength สอง Strength สอง Agi หนึ่ง Cri สามนะครับก็ก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับไม่ได้แย่นะครับผมอย่างน้อยมันก็มี cri ติดปลายนวมมานะฮะก็พอถูถ่ายไปได้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็จะเห็นว่าการใช้เหรียญ Rock Ridge นี่ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็คือเราทำ quest เปิดเมืองเนี่ยได้มาแล้วครับสองร้อยเหรียญนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับการไปไล่ทำวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งก็จะได้แค่ประมาณสิบกว่าเหรียญเองนะครับผมเรียกว่าถ้าอยากปั๊มเหรียญเนี่ยก็สร้างตัวละครใหม่เช่นแมวหรือว่ารีเบลอย่างเงี้ยให้มันเลเวลร้อยแล้วมาทำ quest เปิดเมืองเนี่ยง่ายกว่าไปทำ daily แต่ละวันนะฮะอ่าส่วนใครอยากมาซื้อของอะไรอยากมัน enchant อะไรเนี่ยก็ลองดูได้เลยนะครับผมต้องบอกเลยกันว่าโอกาสในการ reset ออฟเนี่ยแล้วโดนไอเทมทำลายค่อนข้างสูงนะ ประดับเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็เครื่องป้องกันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็ลองมาดูนะครับผม quest ทำไม่ยากนะครับซื้อของง่ายตัวนู้นใช้เหรียญตัวนี้ใช้เงินนะครับผมแล้วก็เวลาออฟเนี่ยออฟทีละสองทีละสองเม็ดแค่นั้นเองนะครับผมเหรียญก็ราคาเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นห้านะครับผมแล้วแต่ช่วงนะผมว่าเจอเหรียญร้านไหนนะฮะอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ